สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมครับผม วันนี้นะครับผมมาโรงเรียน นะครับแล้วเห็นอะไรแวบๆนะครับผมก็มองเออมันใช่หรือเปล่านะ นะครับมันใช่หรือเปล่านะแล้วมองไปมาๆเออใช่แหละ นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันคืออะไรนะแล้วจะนำไปเพาะสิ่งนี้ดีมากเลยครับตอนแรกก็มองเออมองเผินๆก็ไม่รู้เนาะแต่มองไปมาเออใช่เลยนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรผมจะพาทุกคน นะครับมาเอา นะครับ นี่ก็เป็น นะครับถังน้ำที่ผมจะนำมาใส่ไปนะคือสิ่งนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับอยู่ใน บ่อเลี้ยงปลาหน้าอาคารเรียนในโรงเรียนผมนะ นะครับนี่ดูครับ มองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นจอกแหนธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ที่ไหนได้มันคือแหนแดงครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่ครับแหนแดงนะครับเนี่ย โอ้โห นี่คือแหนแดงนะครับเป็น สิ่งที่เกษตรกรหรือว่า คนทุกวันนี้ก็นิยมเพาะเลี้ยงเพาะใช้นะ เป็นรายได้อย่างดีได้อย่างหนึ่งเลยนะครับแหนแดงเนี่ยนะครับหลายๆคนเขาก็รู้จักนะ นะครับว่าเป็นพืชนะครับที่ นะครับเมื่อนำมาใช้ในการเกษตรไม่ว่าจะนะครับใช้ได้ทั้งการเลี้ยงสัตว์ทั้ง นะครับในการปลูกต้นมงต้นไม้ได้หมดเลยนะครับแหนแดงเนี่ยเขาว่าถ้า แหนแดงเนี่ยย่อยสลายไปนะครับสมมุติถ้าเรานำไปใส่ใต้โคนต้นไม้ใช่ไหม นะครับถ้าหากแหนแดงเนี่ยสลายสลายไป นะครับจะไปช่วยนะครับตรึงไนโตรเจนในดินได้อย่างดีเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นไนโตรเจนนะครับเนี่ยถ้าเราไปเพาะเลี้ยงคือเรากำลังเลี้ยงปุ๋ยยูเรียเลยนะครับเนี่ย เป็นไนโตรเจนนะครับแหนแดงเนี่ยโอ้โหนี่ พันธุ์นี้เป็นแหนแดงพันธุ์ดีด้วยนะครับนี่เป็น น่าจะเป็นพันธุ์ที่ กรมวิชาการเกษตรเขานำไป วิจัยแล้วก็ ทำพันธุ์มานะ นะครับน่าจะของกรมวิชาการเกษตรเดี๋ยวผมพาชมอีกครับมีอีก นะครับโอ้โหไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่าโรงเรียนผมจะมีนะครับโชคดีมากเลยเดี๋ยวผมจะนำไปเพาะไปขยายพันธุ์ต่อนะครับถ้าอยู่อย่างนี้คงจะ เดี๋ยวคงจะไม่ได้พันธุ์ขยายนะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับอ้าว อ้าวตรงนั้นมันน่าจะ อะไรฝนตกนะแล้วน้ำมันล้น แล้วแหนแดงก็น่าจะหล่นนะ โอ้โหแหนแดงน่าจะหล่นเดี๋ยวผมดูก่อนครับ อ้าวไม่มีไม่เป็นไร นะครับโอ้โหนี่โชคดีมากเลย นะครับแหนแดงเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะ ตามจริงผมเห็นเขาขายในออนลงออนไลน์เลยเนี่ยแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแพงนะบางคนก็ กิโลละร้อยบางคนก็กิโลละ ร้อยกว่าบาทนะครับไม่เท่ากันหรอกแต่ก็ค่อนข้างมีราคานะอ้าวนี่ ดูเห็นไหมครับฝนตกแล้วมัน น้ำมันล้นน่ะแล้วมันหกมาโอ้โหนี่ โอ้โหนะครับแต่ถามว่าอย่างนี้แล้วมีประโยชน์ไหมอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่า เนี่ยอันนี้นะผมใส่ใต้โคนต้นมะเขือพวงเลยเห็นไหมครับอย่างว่าถ้าหากเนี่ยแหนแดงถ้าหากย่อยสลายไป นะครับจะช่วยไปตรึงไนโตรเจนในดินได้อย่างดีนะครับเนี่ยคือเรากำลังใส่ปุ๋ย ยูเรียจาก ธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเนี่ย นี่นี่ใส่เลยครับอืม นะครับเดี๋ยวผมจะนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับวันนี้ โอ้โหดีมากเลยครับนี่อยากให้ทุกคน นะครับมีไว้เหมือนกันนะครับแหนแดงเนี่ย นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า ตัวช่วยในการเกษตรในยุคนี้นะครับที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้อย่างดีเลยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะนำครุมาแบ่งไปครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ นี่ตักไปอย่างนี้แหละนะครับ นะครับเอาไปไม่เยอะนะครับ เอาไปนิดๆนะครับเดี๋ยวจะเอาไปเพาะ เพาะก็ไม่ได้เพาะที่ไหนหรอกเพาะในโรงเรียนนี่แหละนะครับ ไม่ได้ว่าลักขโมยกลับบ้านอะไรไม่ครับผมไม่อย่างนั้นหรอก นะครับผมจะเพาะไว้ในโรงเรียนนี่แหละ นะครับก็เพื่อใช้ในผักสวนครัวที่ผมปลูกในโรงเรียนนี่แหละนะครับนี่ นี่ครับตักแหนแดงของเราไปเลย โอ้โชคดีมากเลยนะครับนี่ถ้าซื้อเขา หนึ่งกิโลก็ตั้งร้อยกว่าบาทแล้วนะ แต่ก่อนก็กิโลละเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับหรือว่าถ้าหากใครมีข้อมูล นะครับ แน่นๆเกี่ยวกับแหนแดงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้นะ นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะในเรื่องของแหนแดงเนี่ย นะครับนี่ตักเอาไปเลยครับ แล้วที่เป็นพันธุ์ของ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาว่ามันจะ สามารถขยายพันธุ์ได้เร็วกว่าพันธุ์ดั้งเดิมนะ นะครับมันจะขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ยแหนแดงเนี่ย นะครับก็น่าจะจริงเลยนะผมเห็นบางคนเขาเลี้ยงใส่ไปนิดเดียวแป๊บเดียวขยายได้เต็มเลย นะครับนี่ นะครับผมจะมานำไป นะครับ โอ้อันนี้พอแล้วเดี๋ยวดูทางนี้ก่อน ไหน นี่นะครับ นำมาเลยนี่ นะครับนี่แหนแดงของเรา นะครับนี่ นี่ เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับนี่ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนำไปเพาะเลยนะครับ นี่ครับที่ผมจะนำมาเพาะ นะครับนี่ในอ่างนี่แหละนะครับ ผมใช้สองนะประมาณสองอ่าง นะครับเล็กๆนะครับเพาะเลี้ยงในกะละมงกะละมังไปก่อน นะครับเพราะว่าเป็นการ ทดลองศึกษาเรียนรู้นะ นะครับเพราะว่าผมก็อยากนะครับทดลองดูเนาะว่า นะครับเรานำมาเพาะเลี้ยงแบบนี้ นะครับผลที่ได้จะเป็นอย่างไร นะครับย้ำว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับผม ลองเพาะเลี้ยงเป็นครั้งแรกนะครับ นะครับถ้าหากใครมีคำแนะนำอย่างไรก็บอกผมได้นะ นะครับเพราะว่าเราทำอย่างเงี้ยเราต้อง ทดลองศึกษาปฏิบัติด้วยตนเอง นะครับก็จะได้มีความรู้ประสบการณ์เนาะอันนี้ที่ผมใส่ไปก็เป็น น้ำปุ๋ยคอกนะใส่ไปไม่เยอะครับใส่ไปนิดหน่อย นะครับใส่ไปนิดหน่อย เท่านี้พอครับไม่ใส่เยอะหรอก นะครับนี่ นี่ครับทดลองศึกษาเรียนรู้นะครับ อย่าว่าผมนะครับ <laughs> ถ้าหากผมทำผิดอย่างไรเนาะเพราะว่าผมก็ครั้งแรกนะครับอย่างว่า ผมก็อยากลองศึกษาเรียนรู้อะนะว่า เราทำไปจะเป็นอย่างไร นะครับมันก็ต้องมีผิดมีถูกบ้างแหละเนาะอย่างว่าน่ะ ใครจะทำ อะไรถูกอย่างเดียวใช่ไหมครับ นี่ครับเพาะเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ นี่ ใส่ฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวคงจะขยายเต็มเองนะถ้ามันรอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆถ้าหากใคร นะครับจะมีคำติชมอย่างไร นะครับฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำติคำชม นะครับหรือว่าคำแนะนำอะไรต่างๆนะครับผมน้อมรัก น้อมรับความคิดเห็นของทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นของทุกคน นะครับมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกนะ แต่เราอย่าไปละเมิดสิทธิของใครนะครับถ้าหากเราไป ละเมิดสิทธิของคนอื่น นะครับอันนั้นมันก็ไม่สมควรมันก็ไม่ถูกต้อง นะครับนี่ นะครับช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิด ยังไม่ค่อย จะเบาลงเลยนะครับ แต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงนะ นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อลดลง แต่ว่า มันก็ ยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้หมดไปอ่ะเนาะ นะครับก็เสี่ยงใกล้ตัวเราทุกทีผมก็ กังวลตัวเองเหมือนกันว่าจะติดหรืออะไรอย่างไรแต่ทางที่ดีที่สุดเราก็ นะครับต้องป้องกันตัวเองใช่ไหมนะครับอย่างนั้นก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ นะครับของตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับผมวันนี้เนาะก็ นี่ครับเล็กๆน้อยๆนะครับได้นำแหนแดง นะครับมาทดลองเพาะนะครับนี่ นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ และทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ ชาวยูทูบเบอร์หรือว่าผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับผมที่มาติดตามรับชมนะครับช่องของผมก็ นะครับขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ นะครับถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นะครับก็ฝากช่องเกษตรช่องทุกช่องด้วยนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับมีสาระมีประโยชน์มีความรู้ทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าผมก็ได้ความรู้นะครับจาก นะครับช่องเพื่อนๆใน YouTube นี่แหละนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนความรู้กันไป นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับนี่ครับผม นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ